สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2025 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียนเราไม่ได้เป็นแค่ผู้เชื่อ แต่เป็นลูกของพระเจ้า ในโลกที่เต็มไปด้วยการแสวงหาการยอมรับและความรัก ไม่มีสถานะใดที่ล้ำค่าไปกว่าการเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า คริสเตียนไม่ได้เป็นเพียงผู้เชื่อในพระเยซูเท่านั้น แต่ได้รับสถานะใหม่ เป็นลูก เป็นทายาท และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอันศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดาในสวรรค์ คริสเตียนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้าตรีเอกานุภาพ ซึ่งเป็นความจริงที่อัศจรรย์ล้ำลึกเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจ หรือสามารถคิดได้ และเป็นพลัง เป็นกำลังใจอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตของคริสเตียนที่เต็มไปด้วยความหวังที่จับต้องมองเห็นได้ในสิ่งที่มองไม่เห็น ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบาก ความสับสนวุ่นวายในโลกนี้ พระคัมภีร์ไบเบิลหลายข้อที่ยืนยันถึงสถานะนี้ 1. ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 12 แต่บรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ พระเยซู คือผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ทรงให้สิทธิ์แก่เขาเหล่านั้นที่จะเป็นลูกของพระเจ้า 2. ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 15 ถึง 16 เพราะท่านไม่ได้รับวิญญาณแห่งการเป็นทาสอีกต่อไป ให้ตกอยู่ในความกลัว แต่ท่านได้รับวิญญาณแห่งการเป็นลูกบุญธรรม ซึ่งทำให้เราร้องเรียกพระเจ้าว่า อับบา พ่อ ปะป๊า พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า 3. เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 19 ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่เป็นคนต่างด้าวหรือคนต่างชาติอีกต่อไป แต่เป็นพลเมืองร่วมกับธรรมิกชน และเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า 4. 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 1 จงดูเถิดว่าพระบิดาได้ประทานความรักแก่เรามากเพียงใด ที่เราได้ชื่อว่าเป็นลูกของพระเจ้า และเราก็เป็นเช่นนั้น ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความรักและการยอมรับที่พระเจ้ามีต่อเราในฐานะสมาชิกในครอบครัว เป็นลูกของพระองค์ผ่านทางความเชื่อและความไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ อัศจรรย์แค่ไหนแค่เชื่อในพระเยซูก็ได้มาเป็นลูกของพระเจ้า คิดดูนะครับ พระเจ้าอวยพระพรครับ